ສະບາຍດີ FC ທັງລາວ ແລະ ໄທເດີ FC ຕ່າງປະເທດ FC ທີ່ຮັກແພງ. ມື້ນີ້ມາພົບພໍ້ກັບຊ່ອງຄົວບ່າວລາວສາວໄທບ້ານຄືເກົ່ານີ້ພີ່ນ້ອງ. ມື້ນີ້ກໍຈະພາພີ່ພານ້ອງມາກິນເຝີພີ່ນ້ອງ ເຝີງົວພີ່ນ້ອງ. ໄປຊື້ຢູ່ຮ້ານເຂົາມາຖ້ວຍລະ 25,000 เด้อพี่น้องเด้อ. ເປັນເງິນໄທກໍຊິປະມານ 40 ປາຍບາດພີ່น้อง. ກຳລັງໄປຊື້ມາພີ່ນ້ອງ ມາເດີ ມາກິນນຳບ່າວຈິນນະພີ່ນ້ອງ. ກໍມີຜັກສົດພີ່ນ້ອງ ອັນນີ້ກໍມີກະປິ. ມາ ມື້ນີ້ວ່າຊິອອກເດີນທາງໄປນະຄອນສີອະຍຸດທະຍາຂອງປະເທດໄທພີ່ນ້ອງ ໄປຫາທຳງານຢູ່ໝ່ອງເກົ່າລະ. ອືຫື ອົດໄດ້ເລີຍພີ່ນ້ອງ. ກະປິ. ມາເດີພີ່ນ້ອງເດີ. ຢາກກິນເຂົ້າ. ຄຳເລີ. ລູກຊີ້ນ. ແຊບພີ່ນ້ອງ.
โดด อื้อหือ เผ็ด จี๊ดจ๊าดเลย คำเดียวรู้เรื่อง เสียดายแต่บ่มีถั่วฝักยาวพี่น้อง เนื้องัวสดๆ 2 โมงเย็นก็ออกเดินทางแล้วพี่น้อง ออกเดินทางไปกรุงเทพมหานคร ไปนครศรีอยุธยา ฮ้อนบาดคอลงจ๊าดๆ เลย คำใหญ่ๆ เข้าไป รู้เรื่อง ไฟกะดับพี่น้อง มื้อนี้ฮ้อนหลาย เหงื่อแตกเลยพี่น้อง ฮ้อนเผ็ด เน่า เห็นภาพใดมันบ่เหมาะสมก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขออนุญาต โอ้ กัดสองหน่วยพี่น้อง บ่ไหว เผ็ด เผ็ดเกินนะ ผักเบิดถาดเลย เผ็ดแฮง ผักหมดละ เสียแต่บ่มีถั่วกับกะหล่ำพี่น้อง มันมีกะหล่ำเลยไว้ เผ็ดหลายพี่น้อง ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บ ไม่เอา ใหญ่เกิน สู้ไม่ไหวพี่น้อง ใหญ่เกิน เดี๋ยวแสบท้อง อยู่เลยพี่น้องเอ้ย อยากอิ่มแล้ว มีกระดาษทิชชู่เลย เช็ดปาก เหื่อไหลเลยพี่น้อง เหื่อเต็มกระโตเลยบาดนี้ แซ่บหลาย โคตรได้เลย เหนียวผัก ยังเหลือตัวนี้บ่กล้าเอาพี่น้อง ใหญ่เกิน เหลือ 2 เม็ด เหื่อไหลเลยพี่น้องเอ้ย เผ็ด เผ็ดแฮง ก๋วยเตี๋ยวงัว ขออนุญาตเด้อพี่น้องเด้อ แป๊บหนึ่ง เผ็ดหลายพี่น้อง เหงื่อไหลเลย แซ่บแฮงหั้นนะพี่น้อง ทั้งฮ้อนทั้งเผ็ด เอามาวันนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องครัวบ่าวลาวสาวไทบ้านพี่น้อง ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกเม้นต์เด้อพี่น้องเด้อ ที่เข้ามารับชม สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพี่น้อง บ๊ายบาย สบายดี